ยินดีต้อนรับสู่การ cast เกม League of Legends กับผม Nakgamer นะครับผม ตอนนี้ครับผมอยู่กับเซิร์ฟ NA แล้วผมก็เพิ่งซื้อเซตมาลองเล่นนะฮะ นี่เป็นการลองเล่นเซตนะฮะ ซึ่งผมก็ไม่เคยเล่นเซตได้ดีมาก่อนนะ ก็เลยขอลองกับบอทสักหน่อยแล้วกันนะ เพื่อว่าด้วยความรุนแรงของ ping ที่ 453 ซึ่งมีความรุนแรงสูงสุดเกินใครจะบรรยายได้ ก็จะเลือกที่จะเล่นเซตเป็นการออกรองเท้า
Welcome to Summoner's Rift.
รู้แล้ว Welcome to the Summoner Rift. I gonna buy ฉันจะซื้อ Health Potion ทั้งหมด 3 อัน ตึง นี่เป็นนินจาใช่ป่ะเนี่ยฮะ นินจายังกับแบบ หนังอวกาศ Predator อะไรเงี้ย ฮะ นี่นายจะควงกระบองแข่งกับฉันงั้นเหรอ ฉันก็เต้นได้อู้ เราแยกออกมาเป็นเงาได้ด้วยอาจจะดูดีดูยันยี่เยาปากกระเป๋ายิงชุบแกแพ้ตายเจ้า ไปเลยเจ้าจระเข้ของข้า เจ้ามีหน้าที่ปกป้องข้าเจ้าจระเข้ เจ้าจงปกป้องข้าจากเจ้า อย่าแหลกอย่าแหลก แหลกจัง ปกป้องข้าจระเข้ปกป้องข้าข้ามิโนทอรัสเจ้าบ้าเจ้าลิงบ้านี่ตาย Get my fucking first blood you son of a bitch จ้า แยกเอาพันล่างวุ๊บ ฮ่าฮ่าฮ่าอย่าให้ทริสตี้เข้ามาใกล้เราทริสตี้นะ You are die you gonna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  die อยากกลายเป็นจระเข้ย่างนะ ถอยออกมา นายต้องปกป้องฉันเซ่ออกมาจากผมออกมาจากผมแต่ต้องปกป้องฉันไอ้โอ้ยอย่าเข้าไปอย่าเข้าไปกดพี่กดพี่กดโดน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 ดูมาเลยจระเข้เอามาเลยจระเข้ โอ้ยฉันแหลกฉันแหลกฉันแหลก กลับบ้านไปจระเข้ ฉันด้วยฉันต้องกลับบ้านด้วยฉันต้องกลับ no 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 give me
You have been slain. Enemy double kill.
No! It's okay. It's okay. I'm fine. Thank you and you. อุ้ยอุ้ย ตาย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 เจ้าคริสตี้เจ้าตัวน้อยเจ้าตัวน้อยตายตายตาย
An enemy has been slain.
ดีมาก ปิงผม 2,000 แล้วพี่น้องอย่าออกมาจากนั้นออกมา ออกมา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 อย่าแหลก นี่แน่นี่แน่ อย่าแหลกนี่อย่าแหลกนี่ปิง 3,000 แล้วพระเจ้าปิง 3,000 แล้วปิง 6,000 แล้ว โอ้พระเจ้าปิง 6,000 ปิง 6,000 ปิง 6,000 ปิง 6,500 จระเข้ปกป้องเราจระเข้อย่าวิ่งเข้าไปเซตอย่าวิ่งเข้าไปจะวิ่งเข้าไปทำหอกอะไรกลับมา กลับมา กลับมา หยุด ฆ่ามันสิฆ่ามัน ฆ่ามัน ฆ่ามันดีมาก
You have slain an enemy.
นายช่วยอย่าแหลกได้ไหมนายจะแหลกทำไม ไม่มีเหตุผลที่นายจะต้องแหลกเลย นายจะแหลกทำไมเนี่ยนายจะแหลกทำไม โอ้ยลุดยาไป I'm fucking clear I'm nearly dead ผมเกือบตายเพราะว่าปิงของผมมันน่ารุนแรงเหลือเกิน
Ally has been slain.
ทำไมนายตายล่ะจระเข้นายไม่ควรจะตายอ่ะนายเป็นจระเข้นะนายเสียชาติเกิดจระเข้มากเลย เป็นพวกนอกรีด มันเป็นพวกนอกรีด นั่นแหละ Give me my money เอามันนี่มา อย่านะอย่านะ โอ้ย ตายพระเจ้าอย่าลูกหยุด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 อย่าวิ่งเข้าไปอย่าวิ่งเข้าไปปิงครับหยุดปิงต้องหยุดได้แล้วนะปิง ผมไม่ได้เรียนดาวองนะผมไม่ได้รู้จักอาจารย์ปิง หยุดได้แล้วเจ้าปิง ปิงผม 2,000 แล้วพระเจ้า ผมมีชีวิตอยู่ได้ยังไงเนี่ยให้ตายผมมีชีวิตอยู่ได้ยังไงเนี่ย โอ้ยพระเจ้าช่วยช่วยพระเจ้าช่วยช่วยกลับมาจากตรงนั้นนายจะวิ่งไปทำไมนายจะวิ่งไปทำไมนายโอ้ยโอ้ยนายหยุดได้แล้วโอ้
An enemy has been slain.
my fucking mother of fucking ปิงหยุด จงหยุดเจ้าปิงจง
An enemy has been slain.
หยุด แล้วก็เลิกเต้นงึกงักงึกงักนี่ได้แล้ว
오빤 강남스타일. 강남스타일.
งักนี่ได้แล้วโอ้ยปิง 9,000 แล้วพระเจ้า ลงท่าไม่ตายเลยท่าไม่ตายกดแล้วกดเร็วเร็วเร็วกดท่าไม่ตายกดท่าไม่ตายเร็วเร็วเร็วอะไร
You have been slain.
อะไร อะไร เป็นบ้าอะไรเนี่ย ปิงผม 13,000 ครับปิงผม 15,000 เป็น 16,000 แล้วพระเจ้าดูปิงนี่สิ ฮาสพันยาจูบิดูแล้วผมก็ attempting to reconnect I'm feel like ผมรู้สึกเหมือนอยู่ที่ดาวอังคาร จริงๆนะ นี่ผมเหมือนกับผมมีเน็ตอยู่ที่ดาวอังคาร แล้วตอนนี้เหมือนกับมียานอวกาศมาจอดบังสัญญาณบ้านผมจริงๆให้ตายสิ
Brave the shadows, find the truth.
กระดุกกระดุกใส่มันเลย
You have slain an enemy.
Do that ผมชนะได้ยังไงเนี่ย ผมยังไม่รู้เลยผมฆ่ามันได้ยังไง <laughs> ให้ตายดิ
An ally has been slain.
เอาเป็นว่าผมฆ่ามันแล้วกันนะครับทุกคนผมฆ่ามัน
No technique is forbidden.
I need some โอ้อย่าลูก อย่าเข้าไปนายจะบ้าเหรอโอ้ฉันไม่เอาด้วยหรอก ฉันไม่เอาด้วยหรอกแก ฉันไม่เอาด้วยหรอก
An ally has been slain.
I'm sorry ขอโทษไม่ฮะ ไม่คอยหรอกเหรอ
The shadows have enlightened me.
ฮะ นี่มันน่าโมโหสิ้นดีเลย นะนายนี่ปิงจะหนักไปไหนฮะ นี่มันน่าโมโหมากเลยเนี่ยแล้วนายจะควงดาวกระจายทำหอกอะไรท่านนายจะมันแหลกอยู่กลางป่ากลางดงกลางทะเลสาบแม่น้ำสายไหนเนี่ยโอ้ยจะแหลกทำหอกอะไรเนี่ยปิง10,000แล้วเนี่ยนายจะบ้าเหรอฮะ
Without a sound.
An enemy has been slain.
เนี่ยครับ เนื่องจากเราแหลกแล้วตอนนี้ก็ไม่มีงานอะไรจะทำนะฮะ ดูสิครับมันน่ายอดเยี่ยมจริง
An enemy has been slain.
เพื่อนเขาฆ่ากันหมดหมู่บ้านแล้วนะครับ ตอนนี้ผมยังนั่งปอกผลไม้อยู่เลยให้ตายเลย เขาฆ่ากันตายหมดหมู่บ้านแล้ว แล้วเขากำลังจะฆ่าคนปอกผลไม้ทำไม โอ้ย fuck No, I don't know what I am doing. I don't know what I'm doing.
An enemy has been slain.
I can't play.
Your team has destroyed a turret.
Attempting to reconnect. Attempting to reconnect.
An ally has been slain.
Cannot.
Going to save my brother and he's dead.
An ally has been slain.
โอ้นั่นอะไรนะนั่นพลังอะไรเนี่ยโหสุดยอดเลยโอ้โหโอ้โหโอ้โห Attempting to
Secrets kept are well
reconnect. What I'm doing, I'm going to school and dead.
wasted.
I can't do anything. ตอนนี้ครับผม
Shut down.
กำลังเก็บเวลด้วยการดูดจากชาวบ้านนะฮะ ถ้านี่เป็นเกม RPG ผมก็คงจะเป็นแบบ
The shadows have enlightened me.
นั่งดูดอย่างเดียว ทั้งเกมเลยให้ ตายสิ ที่ตัวฉัน
Restraint.
จะสามารถที่จะรอดออกไปจาก โอ้จุดสีเหลือง จุดสีเหลือง จุดสีเหลือง I cannot do nothing.
No technique is forbidden.
Attempting to reconnect. I can't do anything. วู้ผมไม่ตาย
The truth lies in darkness.
<laughs> ดู นั่นสิ ผมยังไม่ตาย โอ้ปิงผมสงบแล้ว ผมรู้สึกดีจัง ดูนั่นสิปิง
Not fear the shrouded.
อย่าลูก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  Don't kill me. No, no, please spare my fucking life. No, no, I'm dead.
You have been slain.
ที่ผมต้องออกจากเกมเพราะผมเล่นไม่ได้เพราะมันแหลกเนี่ยให้ตายสิพระเจ้าแม่นี่พระแม่มารีและโจเซฟให้ตายสิผมจะต้องไปโทษใครเนี่ยฮะนี่ผมอยู่ที่ดาวอังคารเหรอฮะ เซ็งเป็ดเลย ตายดิ